สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านครับผม ต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผาพาลุยสวนครับผมพี่น้อง พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผมพี่น้อง อยู่กับสวนกล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุมนะครับผม มาเปิดน้ำใส่ต้นกล้วยน้ำครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผม ภาพอาจจะมั่วนะครับเด้อพี่น้องต้องขออภัยครับผมพี่น้อง กล้องโทรศัพท์บ่ค่อยโฟกัสนะครับผม สำหรับโทรศัพท์ของผมเองครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เปิดน้ำให้ต้นกล้วยก่อนครับผมพี่น้อง หลังจากฝนตก เอ่อ ตกมาย่อมๆนะครับพี่น้อง ตกมาหยุดหยุดย่อนย่อน อ่าบ่พอจะได้น้ำจากฝนปานใดครับผมพี่น้องเลย ต้องเปิดน้ำใส่ ให้ทั่วนะครับผมพี่น้อง อ่าเพราะว่าต้นกล้วยก็ได้ ให้ได้น้ำมาก ครับผมพี่น้องอยากให้ต้นกล้วยได้น้ำได้หลายครับผม นี่ครับผม กล้องบ่ค่อยโฟกัสเด้อครับเด้อพี่น้อง ต้องขออภัยครับผมพี่น้องมัน เล่นกล้องบ่ดีหรือจังไดบ่ครับ กล้องอาจจะมีปัญหาบ่ครับผมบ่ค่อยโฟกัสปานใด อ่าตอนนี้กล้วยอยู่ประมาณหกหวีโดยประมาณครับผมพี่น้อง กล้วยมีอยู่หกหวีโดยประมาณครับผมก็ถือว่าสมบูรณ์ แบบดีครับผมพี่น้อง อ่า หลังจากใส่ปุ๋ยมา อ่าเป็นช่วงระยะ อ่าสามครั้งครับผมพี่น้อง สามถึงสี่ครั้งประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องขึ้นอยู่กับ อ่า สภาพดินของห้องน้ำครับผมพี่น้อง ครับผม ผมขอแนะนำไปตรงนี้เลยนะครับผมพี่น้องขึ้นอยู่กับภาพสภาพ อ่าสภาพดินของห้องน้ำครับผมพี่น้อง อ่า ถ้าดินบ่สมบูรณ์บ่ได้ก็ต้อง ได้เร่ง อ่าของปุ๋ยเคมีเขานำครับผมพี่น้อง เพราะว่า โดย สวนทั้งสวนแล้วก็ มีตะเล็ง อ่า ปุ๋ยเคมี ให้ออกหมากได้ผลครับผมพี่น้องให้ออกหมากได้ผล ภาพอาจจะมั่วเด้อครับเด้อพี่น้องย่าง อ่าส้มสวนครับผม ภาพอาจจะบ่โฟกัสเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับผม เปิดจนครั้งก็บ่เปลี่ยนครับผมพี่น้องเดี๋ยว ซึมลงดิน ครับผมในส่วนของตรงนี้ อาจจะบ่เห็นว่ามันจะขังเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันก็ อ่า ดินซึมซับได้ดีครับผมพี่น้อง เพราะว่า ไถดินนี่ ก็ไถลึกพอสมควรนะครับผมพี่น้องพี่น้อง เป็นรถไถใหญ่มาไถ ลึกพอสมควรครับผม อ่าก็ยังถือว่าดินบ่แก่บ่หยังปานใดเนาะครับเนาะพี่น้อง อ่าถือว่า ให้ความชุ่มชื้นกับต้นกล้วย ครับผมพี่น้องให้ได้หลายเลยครับผมพี่น้องในส่วนของการเปิดน้ำ ครับผม ใส่ปุ๋ยนี่บ่จำเป็นต้องว่า ใส่ตามกำหนดก็ได้เด้อครับเด้อบ่บ่จำเป็นต้องว่าใส่ตามกำหนดครับผมพี่น้อง ขึ้นอยู่กับเฮา ใส่กับนี่แหละครับผมพี่น้องเพราะว่า อ่ามันแล้วแต่สภาพอากาศ อ่าทั้งดินทั้งน้ำเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับผมทั้งดินทั้งน้ำเพราะว่า มันกะเฮาต้องมีการสับเปลี่ยน ในส่วนตรงนี้นะครับผมพี่น้องสับเปลี่ยนเพื่อว่าเฮาจะ อ่าเลี้ยงต้นกล้วยเฮาแบบใดแบบใดเนาะครับเนาะพี่น้องว่าจะให้น้ำให้ปุ๋ย ให้เพียงพอเลยครับผมพี่น้อง ต้องเบิ่งต้นกล้วยเฮานำครับผมพี่น้อง นี่ผมบอกเป็นคำแนะนำนะครับเด้อพี่น้อง เป็นคำแนะนำและชี้แนะ ให้เพื่อนเกษตรกร ทุกท่านครับผมที่กำลังปลูกกล้วย ช่วงหน้าฝนนี่ กับเฝ้าระวังหลายอย่างครับผมพี่น้อง ในเรื่องของน้ำ อ่ากับกับดินที่ เป็นอยู่เนาะครับเนาะพี่น้อง ดิน ดินอ่า จากสวนเก่า อ่าหรือว่าแปลงใหม่ก็ดีครับผมพี่น้อง ครับผม มันแล้วแต่ สภาพดินน้ำครับผมพี่น้อง ในการให้น้ำของผมในครั้งนี้ก็ถือว่า ฝนบ่ตกครับผมพี่น้อง เจอปัญหาฝนบ่ตกมาแห้งนะครับผมพี่น้องมันเลย เลยต้องได้เปิดน้ำใส่น้ำครับผมพี่น้องในส่วนของตัวนี้เนาะครับเนาะ ในการให้น้ำต้นกล้วยหอมครับผมพี่น้อง เพื่อ ให้ออก ปีได้ไวนะครับผมพี่น้องเพื่อให้ออกปีได้ไว หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปก็แล้วครับผมพี่น้องใส่ปุ๋ย ผ่านไปแล้ว เปิดน้ำเร่งๆให้ ต้นกล้วยได้ออกปีไวๆครับผมพี่น้อง เห็นต้นนั้นไหมครับผมพี่น้อง นะครับผม อ่า ถือว่า ออกปีตรงดิ่งได้ดีอยู่ครับผมพี่น้อง มีอาจอาจจะมีเป็นบางต้น ที่เป็นเครือดีด อาจจะบดิ่งลงสีแล้วครับเด้อพี่น้อง อาจจะบดิ่งลงอย่างสี่ก็มีครับผมพี่น้องเฮาต้องเฝ้าระวัง ช่วงที่ออกปีนะครับผม อ่าบางครั้งก็ อ่าข้าง ข้างเทิงก้านใบก็มีครับผมพี่น้อง ข้างบนก้านใบก็มี นี่ครับผม อ่านอผมก็ ตอนแล้วก็ อ่าเดี๋ยว ใกล้จะได้แต่งแล้วครับผมพี่น้องใกล้จะได้แต่งแล้วนี่แล้วครับผม นอที่ผมตอนไว้ นี่ครับผมนับไปประมาณหานอ หานอโดยประมาณครับผมพี่น้องเพื่อ อ่าพยุงต้นแม่น้ำครับผมพี่น้องเพื่อพยุงต้นแม่เพื่อนน้ำ อ่าในส่วนของตัวนี้ครับผม อ่า ให้เหลือไว้แค่หาหนอครับผมพี่น้องนี่เป็นคำแนะนำของผมเองเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเคยเฮ็ดกล้วยหน้าแล้งมากกับ บ่เลี้ยงไว้หลายนะครับผมพี่น้อง ถ้าเป็นกล้วยหน้าแล้งบ่ ผมจะบ่เลี้ยงหนอไว้หลาย นี่คือผมจะเลี้ยงไว้แค่หาหนอนี่ครับผม อ่า เอาเอาประสบการณ์ ในฤดูแล้งมา บอกพี่น้องครับผมพี่น้อง อ่าพี่น้องอาจจะทำตามบ่ทำตามก็ ก็แล้วแต่ แล้วแต่อันตามใจ พี่น้องเลยครับผมพี่น้อง เพราะว่าอ่าผมนี่ เคยทดลองมาแล้วได้ได้ผลนะครับผมพี่น้องได้ผลคือ อ่าในการให้เครือให้ ลูกผล อ่าถือว่า เปล่งปลั่งดีครับผมพี่น้อง ในส่วนของผลกล้วยครับผม อ่าครับผมกับประมาณนี้ครับผมพี่น้อง เหลือไว้แค่ห้าหนอก็เป็นผลแล้วครับผมพี่น้อง เหลือไว้แค่ห้าหนอก็เป็นผลแล้วครับผม อันนี้ผมบอกอาจจะ อ่า เบ้าถูกก้าวไกลทั้งใดก็ อย่าอย่ากดเครื่องถือสากันนะครับเด้อ อย่ากดเครื่องถือสากันครับผมพี่น้องอันนี้เป็น เคล็ดลับจากทางสวนเองครับผมพี่น้อง เหลือไว้แค่หานอเขาก็ อ่าหลังๆมาเขาก็ได้จำหน่ายนอแล้วครับผมพี่น้อง มันอาจจะบ่เกิดแค่หานอ ก็เป็นได้ดอกครับผมพี่น้องมันขึ้นอยู่กับ อ่าความอุดมสมบูรณ์ของ ต้น ต้นกล้วยน้ำครับผมพี่น้อง ต้นกล้วยน้ำเพราะว่า ออก ออกอ่านอ ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมพี่น้องนี่ คือนอมันมันมันจะแซมขึ้นมาเรื่อยนะครับเด้อพี่น้อง มันจะแซมขึ้นน้ำตานอขึ้นมาเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ก็เหมือนว่านอขยาย อ่านอขยายตาขึ้นมาเรื่อยนะครับผมพี่น้อง จะเป็นนอขยายตาขึ้นมาเรื่อยจาก ก็คือจากต้นแม่มาหา ต้นนอนะครับเนาะต้นนอก็จะ อ่า ก็จะเบ่งตาออกมีครับผมพี่น้องก็จะเบ่งตาเป็นตา ของนอเองครับผมพี่น้องมันเลย อ่าเป็นนอแซมที่ขึ้นมาน้ำนอครับผมพี่น้อง ในส่วนของตัวนี้ครับผมพี่น้อง อ่า อ่าครับผมเปิดน้ำให้ทั่วๆเลยครับผมพี่น้อง บัดนี้ผมก็จะเปิดไปอีก ขันหนึ่งครับผมพี่น้อง เพราะว่าจะเฮ็ดว่าวแยกไว้ครับผม ว่าวแยกไว้ ครับผมพี่น้อง อาจจะเวียนหัวน้ำครับผมพี่น้อง ต้องขออภัยครับผม เปิดว่าวหนึ่งไปปิดว่าว นั่นไว้ครับผมพี่น้อง เพราะว่าทางสวน ระบบการจัดการน้ำ ต้องให้ ได้สม่ำเสมอนะครับครับผมพี่น้องให้ได้สม่ำเสมอ กับการให้น้ำกล้วยครับผม เพราะว่าฝนมันตก หยุดหยุดหย่อนหย่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง ตกบ่บ่พอจะได้น้ำครับผม เลยต้องมาเปิดน้ำให้ อ่าครับผม ฝนตกมากก็บ่ทั่วหรอกครับผมพี่น้องมัน ตกมาแค่แค่ใบเปียกมันก็ อ่าพัดหนีจากเนาะครับเนาะมีลมพัดหนีจาก เพราะว่าบ่ได้ น้ำฝน ครับผม เฮาก็เปิดน้ำใส่เอานี่แหล้วครับผมพี่น้อง ทางสวนมีบ่อพักน้ำ ครับผมพี่น้องทางสวนมีบ่อพักน้ำไว้ ก็บ่ถือว่ายากนะครับเนาะพี่น้องมีบ่อพักน้ำหรือว่าน้ำน้ำบาดาลก็ได้ครับผมพี่น้อง บ่จำเป็นต้อง อ่ายุ่งยากหลายขั้นตอนครับผมพี่น้อง ในการให้น้ำ นี่ครับผม รากก็จะได้ออกหากินน้ำเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ เป็นรากแก้วทั้งนั้นเลยครับผมพี่น้องรากแก้วรากอ่อน ของต้นกล้วยนี่ครับผมพี่น้อง ครบโคน จะเห็นนอเออจะเห็นอัน รากของนอนะครับเนาะราก นอรากแม่เพิ่นเหรอครับผมพี่น้อง รากต้นแม่น้ำ รากนอน้ำ นี่ครับผมนอสมบูรณ์ดีครับผมพี่น้องนี่ ขุดขายให้พี่น้อง หรือว่าเพื่อนเกษตรกรนี่ พอใจอย่างยิ่งเลยครับผมพี่น้องนี่ นอ นอที่สมบูรณ์แล้วครับผมพี่น้องนี่ เดี๋ยว อ่านอถอดขึ้นมาอีกก็แต่งไว้ครับผมพี่น้อง แต่งแต่งจาก อ่าจากที่เราตัดนะครับผม เราตัดอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะให้ได้ให้ได้สองข้อมือของเราครับผมพี่น้อง ให้ได้สองข้อนิ้วของเรานี่ครับผม เราก็ตัดแต่งปึ๊บนะครับผมพี่น้อง ตัดแต่ง อ่าสี่สิบห้าองศาครับผมประมาณนี้แหละสี่สิบห้าองศานี่ ตัดให้ได้อยู่ประมาณ ร้อยเก่ามันนี่ครับผมพี่น้อง ในส่วนของร้อยเก่ามันเนาะครับเนาะ อ่าคือผมต้อง แต่งไว้ครับผมพี่น้องหลังจากตอนนอไว้ ก็แต่งขึ้นเมื่อเรื่อยๆครับผมพี่น้องแต่งขึ้นเมื่อเรื่อยๆต้นนี้ออกก้อน ออกก้อนเพื่อนนะครับผมพี่น้องนี่ออกก้อนหมู ต้นนี้ครับผมเห็นอยู่ต้นเดียว อ่าก็จะมีออกมาเรื่อยๆก็คือ อ่าเครือนี้ครับผมนี่เนาะพี่น้องนี่ คำ คำตัว จากอ่าเครือนั้นมาเครือนี้ครับผมพี่น้อง อ่า มือหนึ่งนี่จะได้คำอยู่ประมาณ เกือบยี่สิบต้นได้อยู่ครับผมพี่น้องเกือบยี่สิบต้นได้อยู่ เพราะว่ากล้วยกำลัง ไล่ๆกันออกปีเนาะครับเนาะ กล้วยกำลังกันอ่าไล่กันไล่ๆกันออกปีครับผม ภาพบัดจะบ่ดีแล้วครับเด้อพี่น้องมันมั่ว ต้องกดกดโฟกัสอยู่เลยเลยครับผมพี่น้องต้องกดโฟกัสโฟกัสจุดอยู่เลยเลย นี่ครับผม ให้น้ำ จากทางสวนผม อ่าให้ได้ ขังชุ่มชื้นแน่น้อยนึงก็ดีครับผมพี่น้อง เพราะว่าเฮายกคู่เนาะครับเนาะ ทางสวนได้ยกคู่ อ่าขึ้นมาครับผมยกคู่จาก ร่องน้ำขึ้นมาก็ก็ถือว่า อ่าสูงได้ระดับพอดีอยู่ครับผมพี่น้อง อ่าสูงประมาณ อ่ายี่สิบเซนได้อยู่ครับผมพี่น้อง สูงประมาณยี่สิบเซนได้อยู่ อ่า จาก อ่านี่เนาะครับเนาะจากร่องน้ำ อ่าจะเฮ็ด ยกคู่ไว้ แต่ละ อ่าแต่ละล็อกแต่ละล็อกไปครับผมพี่น้อง อ่าล็อกล็อก ก็คือเป็นคู่ครับผมพี่น้อง ปลูกสองคูณสองนี่แหละครับผมมันกะกราฟโดยประมาณบ่ได้เนาะครับเนาะ กราฟโดยประมาณบ่ได้เฮาก็ อ่าขึ้นอยู่กับ อ่า คู่ของเฮาเองครับผมพี่น้อง อ่าที่เฮาปลูกมาเนาะครับเนาะเฮากะระยะบ่ได้เฮาก็ เอาแค่ว่าอยู่เทิงคู่กับพ่อแห้งแล้วครับผมพี่น้องก็ ก็พอแล้วครับผมเอาแค่อยู่เทิงคู่ อ่า นะ ผมอาจจะเว้า ยืดเยื้อเนาะครับเนาะพี่น้องกับการทำเกษตรสวนกล้วยเอง อ่าจังไดก็ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามและรับชมได้หลายครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอไปก่อนครับผมสวัสดีครับ